Hello everyone สบายดีทุกๆคนเนาะ หลังจากที่อ่าอ้ายบ่ได้เฮ็ดคลิปลงกับประมาณสองทิศสามทิศแล้วเนาะวันนี้เรามาต่อกันอ่าเพราะว่าในคลิปก่อนหั้นเราเรียนเกี่ยวกับ verb ประโยคปฏิอ่าประโยคเรียนในคลิปก่อนเราเรียนเกี่ยวกับการสร้างประโยคของ verb to be บ่ว่าจะเป็นอ่าประโยคปฏิบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม แล้วก็ประโยคอ่าการสร้างประโยคของ verb to do เนาะและในนั้นอ้ายบ่ได้สอนเกี่ยวกับว่าอ่าตัวย่อมันเนาะตัวย่อของ verb to ของ verb to be แล้วก็ตัวย่อของ verb to do อ่าแทรกอยู่ในหั้นเพราะว่าอ้ายบ่อยากให้มันยาวเกินไปสำหรับคลิปนั่นก็เลยสิเฮ็ดคลิปแยกในนี้ออกมาเนาะก็คือมื้อนี้อ้ายจะมาสอนเกี่ยวกับตัวย่อของ verb to be มันจะมีตัวย่อของอ่าประโยคบอกเล่าแล้วก็ตัวย่อของประโยคปฏิเสธสำหรับคลิปนี้อาจจะสอนเกี่ยวกับการสร้างประโยคมันตัวอย่างเนาะตัวอย่างของตัวย่อของ verb to be หั้นเนาะว่ามีหยังแน่คืออ้ายได้สอนไปแล้วเนาะอันนี้มันเฮาก็ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนกันเลยแม่นอ่ามาทบทวนอ่าทวนบทเรียนนำกัน I นี่ไปกับ am แม่นบ่ We ไปกับ are you ไปกับ are they ไปกับ are he ไปกับ is she ไปกับ is และ it ไปกับ is เนาะยังจื่อกันอยู่บ่และในนั้นเนาะมันมีตัวย่อของมันถ้าตัวอย่างว่าถ้าทุกๆคนอ่านเห็นอยู่ในปึ้มบ่ว่าสิเป็นปึ้มนักเรียนบ่ปึ้มมหกมเจ็ดหรือว่าปึ้มภาษาอังกฤษเนาะถ้าเห็นเขาเจ้าเขียนคำว่าแบบนี้เนาะก็คือเท่ากับ I am นั่นแหละแต่ว่าตัวย่อมันก็คือ I'm หรือว่า am เนาะ I am เท่ากับ I'm อันเดียวกันเนาะ we are ก็ we are we are คันสิเว้าง่ายๆก็คือ we are we are ส่วนหลายตัวย่อนี้จะใช้ในเวลาเว้า เพราะว่าเวลาเว้าเราบ่อยากเว้าให้มันยาวเราก็เว้าสั้นเว้าคำตัวย่ออ่าไปเลย เวลาเราสนทนากับต่างประเทศนี่เขาจะใช้ตัวย่อกัน ถ้าเราบ่รู้จักคำตัวย่อของมันเราจะบ่เข้าใจเลยว่าเขาเจ้ากำลังเว้าหยังเนาะโอเค มาเริ่มกัน I am I'm we are we are you are you are they are they are he is his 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 she is she's it is its เคยได้ยินบ่ It's it's hard มันยากหลาย It's easy มันง่ายหลายก็ย่อมาจาก it is นี่แหละ it's ມາທົບທວນກັນຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງ I am I'm we are we are you are you are you are they are they are he is his she is she's it is its ເນາະ ວິທີການອອກສຽງກໍຄືອ່າເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືເຮົາເວົ້າໄວເນາະເຮົາເວົ້າຄຳນັ້ນໄວຂຶ້ນນັ້ນແຫຼະຕົວຢ່າງວ່າ I am ກັບ I'm am ບາງຄົນອາດຈະເວົ້າ am ບາງຄົນອາດຈະເວົ້າ I'm ເນາະແຕ່ເວົ້າທັງສອງນີ້ກໍເຂົ້າໃຈໄດ້ We are ກັບ we are ອອກສຽງຄ້າຍໆອັນບ່າວເວຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ You are ກັບ you are you are ກັບ your your they are ກັບ their he is his she is she's it is its ເນາະອັນນີ້ກໍເປັນຄຳຫຍໍ້ຂອງອ່າປະໂຫຍກບອກເລົ່າຂອງ verb to be ຫຼັງຈາກນີ້ນີ້ຈະມີປະໂຫຍກປະຕິເສດຂອງ verb to be ເນາະໃນຄລິບໜ້າ ແລ້ວອີກຄລິບໜຶ່ງກໍຈະເປັນອ່າປະໂຫຍກຄຳຫຍໍ້ຂອງ verb to do ເນາະເພາະວ່າອ້າຍບໍ່ໄດ້ສອນໃນຫັ້ນເພື່ອຢ້ານມັນຍາວກໍເລີຍມາເຮັດຄລິບແຍກນີ້ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍອ່າເບິດພຽງເທົ່ານີ້ ແລະຕິດຕາມໃນຄລິບຄລິບຕໍ່ໄປ ອ້າຍຈະສອນກ່ຽວກັບອ່າຄຳຫຍໍ້ຂອງ verb to be ໃນຮູບແບບປະຕິເສດເນາະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍ bye bye see you.